ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีนะครับคูสไมเนอร์แข้งเป้าหมายประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการ หงส์แดงลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีเมื่อนักเตะเทิร์นส์คูปไมเนอร์กองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์ที่เคยตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของพวกเขาประกาศขอย้ายออกจากอตาลันตาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โดยบอกใบ้ปลายทางว่าพร้อมย้ายไปเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ในอังกฤษ เทิร์นส์คูปไมเนอร์ในวัย 26 ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งกาจที่สุดของศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีหลังซัดไปแล้ว 10 ประตูในลีกฤดูกาลนี้แม้ว่าเจ้าตัวจะเหลือสัญญากับต้นสังกัดอตาลันตาจนถึงปี 2027 แต่เทิร์นส์คูปไมเนอร์ยืนยันอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมในงานนี้ไม่วายถูกนำไปเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเพราะดาวเตะรายนี้เคยมีข่าวกับทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์มาหลายช่วงตลาดนักเตะเทิร์นส์คูปไมเนอร์ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการตัดสินอำลาอตาลันตาสโมสรที่เขาย้ายจากบ้านเกิดมาอยู่ตั้งแต่ปี 2021 ว่าผมบอกอตาลันตาว่าผมต้องการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ ผมกับแฟนชอบชีวิตในอิตาลีนะแต่สำหรับบางสโมสรในอังกฤษผมยอมทนฝนได้นะผมหวังว่ามันจะเกิดขึ้นและหวังว่าอตาลันตาจะได้ข้อเสนอที่ดีเช่นเดียวกัน อยู่ที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราแล้วนะครับจะเอายังไงกับเทิร์นส์คูปไมเนอร์ถ้าอยากจะได้ตัวลองติดต่อไปอาจจะมีโอกาสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนอดีตในดันลิเวอร์พูลเผยสื่อฮอลแลนด์ขี้อิจฉาจนชอบรุมจวกเวอร์กิล ฟันไดค์ พวกขี้อิจฉาซานเดอร์เวสเตอร์เฟลนะครับระบุสาเหตุที่เวอร์กิล ฟันไดค์มักจะโดนสื่อในฮอลแลนด์รุมจวกนั้นเป็นเพราะสื่อเหล่านั้นเป็นพวกขี้อิจฉาพร้อมบอกว่าสื่อฮอลแลนด์มักจะทำแบบนี้กับคนดังในวงการลูกหนังของประเทศอยู่เสมอซานเดอร์เวสเตอร์เฟลนะครับอดีตผู้รักษาประตูชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลกล่าวว่าสื่อในฮอลแลนด์ที่ตามตำหนิเวอร์กิล ฟันไดค์อย่างหนักก็เพราะเป็นพวกขี้อิจฉาและมักจะทำแบบนั้นกับบรรดานักเตะชื่อดังของทัพอัศวินสีส้มฮอลแลนด์อยู่บ่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฟันไดค์ได้รับการยกย่องจากหลายคนว่าเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในยุคนี้หลังจากทำงานได้โดดเด่นอย่างต่อเนื่องแต่ในฮอลแลนด์เขาก็มักจะโดนสื่อพุ่งเป้าอย่างหนักและได้รับคำชมน้อยมาก เวสเตอร์เวลนะครับเผยผ่านในฮอลแลนด์เรามีอารมณ์ไม่ชอบคนที่เป็นกระแสเท่าไหร่อย่างถ้าเทียบกับในอังกฤษผมคิดว่ามันก็คล้ายกับเวลาที่คุณดูสารคดีเกี่ยวกับเบคแฮมนั่นแหละมันเป็นแนวคิดที่แปลกมากๆมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่มีเกมแบบเอาตำนานมาเตะกันอีกด้วย ผมคิดว่าในอังกฤษกับสเปนนะพวกเขาปฏิบัติกับคนที่เป็นตำนานต่างจากที่ฮอลแลนด์ผมพูดอยู่เสมอว่าคนของฮอลแลนด์มักจะมองโลกในแง่ลบและเต็มไปด้วยความอิจฉาอยู่เสมออย่างตอนที่มาร์คฟานบอมเมลและแฟรงค์ไรการกลับไปที่ฮอลแลนด์เพื่อเล่นกับพีวีหรืออาจักหลังจากมีเส้นทางการค้าแข้งที่ยอดเยี่ยมแล้วนะพวกเขาก็มักจะโดนตำหนิอย่างหนักอยู่เสมออย่างเช่นการบอกว่าพวกเขาแก่เกินไปแล้ว ขนาดจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ยังโดนที่นั่นตำหนิเลยทั้งที่เพิ่งลงเล่นได้แค่เกมเดียวเท่านั้นพวกเขาพูดประมาณว่าอ๋อเขาแก่เกินไปนะคนในฮอลแลนด์มีแนวคิดกันแบบนั้นหรือไม่ก็โดยเฉพาะพวกสื่อนะโชคดีที่ฟานไดค์ไม่ได้สนใจเรื่องพันนั้นเขาก็แค่ตั้งหน้าตั้งตาเล่นเกมตามของตัวเองสถานการณ์ของเขากับทีมชาติมันต่างออกไปพวกเขารักเขาผู้คนก็รักเขาแต่พวกสื่อนะตำหนิทุกคนอยู่ตลอดถ้าเขาเล่นแย่สักเกมเดียวเขาก็จะโดนด่าว่าแก่ไปในทันทีคนในฮอลแลนด์คิดกันแบบนั้นเราเรียกพวกมันนั้นว่าเป็นพวกวิสัยทัศน์ไม่กว้างไกล รากเลือดทุกครั้งคอนเนอร์ บลัสลีย์เปิดเผยชื่อแข้งที่รับมือยากที่สุดคนนี้รับมือยากที่สุด คอนเนอร์ บลัสลีย์นะครับฟูลแบ็กพลังหนุ่มของลิเวอร์พูลเผยชื่อผู้เล่นที่รับมือยากที่สุดนับตั้งแต่ที่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเดอะเรดพร้อมระบุหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมที่มักจะให้คำแนะนำและเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยพัฒนาฝีเท้า คอนเนอร์ บลัสลีย์นะครับแบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าไรฮิม สเตอร์ลิงแนวรุกจอมพลิ้วของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเป็นคู่แข่งที่รับมือยากที่สุดนับตั้งแต่ที่มีโอกาสได้ลงสนามให้กับทัพหงส์แดงชุดใหญ่ ดาวเตะในวัย 20 ปีกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพในช่วงที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บ โดยแบรดลีย์ลงเล่นเป็นตัวจริง 13 เกมพร้อมกับซัดไป 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ บาร์ลีย์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทั้งเกมรับและเกมรุกโดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเปิดใจเกี่ยวกับคู่แข่งที่ทำให้ตนต้องเปิดตำรารับมือแบบเต็มอัตราศึกทั้งในระดับสโมสรอาชีพและทีมชาติลาฮิม สเตอร์ลิงผมเคยดวลกับวิลเลียนตอนที่เขาเล่นกับฟูลแลมในระดับทีมชาติเราก็เคยสู้กับเกรีดและคอสตาสไซมิการ์ดทำให้ผมเจอค่ำคืนที่ยากลำบาก สตาร์ดาวรุ่งทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเปิดเผยว่าตนมักจะได้คำแนะนำจากแอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งซึ่งช่วยทำให้พัฒนาฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่องแอนดี้ดูแลผมเป็นอย่างดีตอนที่ผมก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเขาช่วยผมตลอดและให้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆกับผมก่อนลงสนามซึ่งมันช่วยให้ผมไม่ประมาท เขามักจะคอยเน้นย้ำผมในเรื่องความสม่ำเสมอพยายามทำในสิ่งเดิมๆทุกๆวันและทุกเกมผมพยายามทำแบบนั้นมาตลอดผมอยากทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ผมคิดว่าผมกำลังเล่นได้ดีที่สุดในช่วงที่ผ่านมาแต่ผมจำเป็นจะต้องรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปแบลสลีย์กล่าว ย้อนคำพูดหลังตกเป็นข่าวกับมาดริดอีกครั้ง ย้อนคำพูดของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับหลังตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่ง ย้อนไปฟังคำตอบของแบ็คขวาลิเวอร์พูลหลังจากที่มาดริดกำลังจัดการสถานการณ์ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อีกครั้งหลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวด้านการซื้อขายนักเตะชาวอิตาลีออกมารายงานมาว่า เรอัลมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนกำลังติดตามสถานการณ์ในการสัญญาของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลที่สัญญากำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2025 แต่ถ้าว่ายังไม่มีการเจรจาใดๆขณะที่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แสดงความต้องการที่จะขายดาวเตะทีมชาติอังกฤษแต่อย่างใด โดยสื่ออย่าง Revolution รายงานมาว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มีคุณสมบัติตรงตามที่เรอัลมาดริดต้องการทุกประการซึ่งสโมสรกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ด้วยราคาที่ดีหรือพยายามเซ็นสัญญาแบบฟรีในปี 2025 อย่างไรก็ตามเวลานี้ยังคงไม่มีความเห็นออกมาจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แต่อย่างใดนะครับแต่หากย้อนกลับไปเมื่อราวปี 2018 ดาวเตะในวัย 25 ปีก็เคยพูดถึงอนาคตของตัวเองกับลิเวอร์พูลเทรนต์กล่าวว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับที่ผมอยากจะอยู่มากกว่าลิเวอร์พูลที่ไหนสักแห่งที่ผมอยากจะไปอยู่ตลอดชีวิตของผมคือลิเวอร์พูลซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2023 ที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เคยตกเป็นข่าวแล้วกับทีมอย่างราชันทุกข่าวเรอัลมาดริดซึ่งตัวนักเตะก็ได้พูดติดตลกว่าพวกเขาสามารถซื้อผมได้ในแค่เกมฟีฟ่าเท่านั้นแหละ โดยสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าโดยฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 29 เกมในทุกรายการทำได้ 2 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะครับ โยนาธานทาเชื่อว่าอาลอนโซมุ่งมั่นเต็มร้อยกับในห้างขายยา โยนาธานทานะครับเชื่อมั่นว่าชาบี อลอนโซโฟกัสกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแบบเต็มร้อยโดยไม่คิดถึงเรื่องอนาคตของเขาในช่วงเวลาที่สำคัญของฤดูกาล โยนาธานทานะครับกองหลังในวัย 28 ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเชื่อว่าชาบี อลอนโซมีความมุ่งมั่นเต็มร้อยกับในห้างขายยาไม่ว่าเทรนเนอร์ในวัย 42 ปีจะตกเป็นการเชื่อมโยงกับไบเอิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาเจ้านายใหญ่คนใหม่ก็ตาม จากการรายงานของสกายสปอร์ตเยอรมนีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมไม่มีความรู้สึกเลยว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นนอกเหนือจากเราและเลเวอร์คูเซ่น โยนาธานทากล่าวก็มีความมุ่งมั่นเต็มที่ 100% แค่คุณรู้สึกว่าเขาอยู่ที่นั่นและโฟกัสไปที่มันทุกอย่างเกี่ยวกับเขาไม่มีนักเตะคนใดสามารถมีอิทธิพลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ได้แต่ที่สุดเขาจะตัดสินใจด้วยตนเองและสโมสรจะตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันทั้งหมดผมสามารถพูดได้ก็คือคุณไม่มีความรู้สึกเลยว่าเขาจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในหัวของเรา ตามการรายงานระบุว่าไบเยิร์นมิวนิกติดต่อไปที่ชาบีอลอนโซครั้งแรกในช่วงต้นเดือนนี้หลังทีมเสือใต้กำลังมองหาตัวแทนของโทมัสทูเคิลทีมลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้แม้มีการคาดการณ์กันว่าเทรนเนอร์วัย 42 ปีสนใจย้ายไปทำงานกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกก็ตามแต่การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ลิเวอร์พูลร่วมวงไล่ล่าตัวดาวรุ่งพุ่งแรงของเชลซีกับอีก2ทีมดัง ลิเวอร์พูลเตรียมแย่งชิงตัวโคล พาลเมอร์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของเชลซีในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูร้อนนี้โดยมีอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ร่วมเป็นคู่แข่ง โคล พาลเมอร์นะครับย้ายมาอยู่กับเชลซีจากแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและโชว์ฟอร์มก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าสโมสรจะอยู่ในช่วงขาลงก็ตามแต่ดาวเตะในวัย 21 ปีรายนี้แสดงความสามารถอันหลากหลายด้วยการเล่นในหลากหลายตำแหน่งให้กับทัพสิงห์บลูเชลซีภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอ โปเปชิโนเขาสามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรุกปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าได้ตามแท็กติก โดยการทีมชาติอังกฤษคนนี้มีการควบคุมบอล ที่ยอดเยี่ยมเทคนิคการเลี้ยงบอลติดเท้าที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่เขาสามารถผ่านกองหลังฝ่ายตรงข้ามไปได้อย่างคล่องแคล่วในพื้นที่แคบๆเขามีจุดเด่นก็คือการหาช่องว่างมารับบอลและการจ่ายบอลด้วยวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมทักษะอันยอดเยี่ยมบนลูกบอล โคล พาลเมอร์นะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับเชลซีเนื่องจากโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องที่เขาได้รับเขาลงเล่นไปแล้วในฤดูกาลนี้ 37 เกมในทุกรายการให้กับเชลซีโดยยิงไปถึง 16 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดนะครับฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ 3 สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แสดงความสนใจในตัวพาลเมอร์ขณะที่เชลซีก็อยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและไม่สามารถการันตีในการไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปได้ นอกจากนี้แล้วนะครับสโมสรกรุงลอนดอนอาจจะโดนบทลงโทษจาก Financial Fair Play หรือว่ากฎการเงินจากการละเมิดกฎใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาใช้งบประมาณอย่างเกินตัวเป็นเงินกว่าพันล้านปอนด์ในแค่ 2 ฤดูกาลโดยผลงานก็ไม่ได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การพลาดโอกาสไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปนี่แหละครับเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันมันส่งผลต่อกระทบต่อรายได้เป็นอย่างมากของเชลซีโคล พาลเมอร์ก็ถือเป็นทรัพย์สินที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของพวกเขาในตอนนี้และข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจอาจจะทำให้เชลซีตัดสินใจขายโคล พาลเมอร์ก็เป็นไปได้ ก็ด้วยกันเองนะครับทีมหงส์แดงกำลังไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้และปืนใหญ่อาร์เซนอลลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอบครองได้แล้วแล้วยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกอีกด้วย โคล พาลเมอร์ถือว่าเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ค่าตัวของเขาน่าจะสูงขึ้นอย่างมากในช่วงตลาดการสกัดนักเตะราคาอัพพอสมควรอยู่แล้วด้วยความที่เป็นนักเตะชาวอังกฤษและอยู่กับสโมสรคู่แข่งด้วยลิเวอร์พูลอาจจะมองหาตัวเลือกที่คุ้มค่ามากกว่าดาวเตะในวัย 20 ปีรายนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ด่วนชุดแข่งใหม่ลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 ถูกหลุดออกมาก่อนกำหนดข่าวล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับมีการเปิดเผยโฉมดีไซน์ชุดแข่งขันใหม่สำหรับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยทางไนกี้เตรียมพร้อมสำหรับชุดแข่งขันใหม่ที่แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลมีการเปิดเผยแพร่นะครับภาพชุดเหย้าของลิเวอร์พูลชุดใหม่สำหรับฤดูกาล 2024-2025 ทางออนไลน์ไนกี้เป็นผู้ผลิตชุดแข่งให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยเขาเข้ามาแทนที่นิวบาลานซ์ซึ่งฤดูกาลนี้ถึงเป็นปีที่ 4 ของการเป็นพันธมิตรยักษ์ใหญ่ผลิตภัณฑ์ชุดแข่งขันระดับโลกแต่การเป็นพันธมิตรเริ่มต้นไนกี้รับเสียงวิจารณ์ที่หลากหลายเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกชุดเหย้าชุดเยือนและชุดที่ 3 ของลิเวอร์พูลในช่วงปีที่ผ่านมาเสียงวิจารณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าขณะที่มีข่าวลือเกี่ยวกับชุดแข่งขันใหม่เริ่มปรากฏข่าวลือล่าสุดนะครับคาดการณ์เกี่ยวกับลักษณะชุดแข่งขันเหย้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าโดยมีการเปิดเผยแพร่ดีไซน์บนโลกโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นชุดแข่งขันของหงส์แดงอาจสวมใส่ที่แอนฟิลด์ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันดีนะครับใน Twitter ได้นำเสนอดีไซน์ชุดเหย้าเวอร์ชันใหม่ที่อาจจะเป็นไปได้ของลิเวอร์พูลชุดแข่งขันมีกลิ่นอายของเสื้อสีแดงอันโด่งดังในช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ชุดแข่งมีส่วนคอเสื้อสีเหลือง แดงและขาว โดยโลโก้ของไนกี้และลิเวอร์พูลก็เป็นสีเหลืองเช่นกัน นอกจากนี้เพื่อเป็นการคารวะต่อชุดแข่งอันโด่งดังในอดีตของทีม เสื้อตัวนี้ยังมีลายทางสีเหลือง ซึ่งเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดก็จะเห็นเป็นโครงร่างของ YNWA อันเป็นตัวย่อจากเพลงสรรเสริญของสโมสรลิเวอร์พูลที่มีชื่อว่า You Will Never Walk Alone ฤดูกาลหน้าจะเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่แอนฟิลด์สำหรับสโมสรลิเวอร์พูลเจอร์เกนคล็อปจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ นอกเหนือจากชุดแข่งใหม่แล้ว ก็จะมีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ในสนามแอนฟิลด์ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ขณะนี้ชาบีอลอนโซกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงเป็นตัวเต็งสำหรับตำแหน่งนี้ ในขณะที่รูเบน อโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอน โรเบโต ดาชาบีของไบรตันและจูเลียน นาเกลสมันของทีมชาติเยอรมนีก็ถูกกล่าวถึงในฐานะเป็นตัวเลือกที่อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ด้วยการสู่การลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ